ลูกไหนครับ
ก็ตั้งใจจะมาเดินยกสามอยู่แล้ว
แล้วเข้าทางเราเลย
ข้างหลัง
จังหวะไหนที่เราทำได้ครับ
ก็พอขึ้นยกสามก็ผมตั้งใจจะเดินล็อกให้เขา ผมแข็งกว่า
ถามลูกนั้นนี่ เตรียมมาจากบ้านเลยเปล่า
ก็ตั้งใจล็อกเลยครับ
เออคล้องคอเอาอยู่เลยนะ
ครับ
คือเราตัวเตี้ยๆแต่ว่าเราล็อกตัวสูงกว่าเลย
ครับ
เป็นไงผลงานเราไฟนี้
ก็ พอใจอยู่ครับ
จุดไหนที่ต้องปรับปรุงบ้างครับ
ก็ลูกถีบครับเพื่อนถีบแต่ว่าผมปัด ไม่ปัดไม่ได้เลยครับเพื่อนถีบ
อ๋อจังหวะเขาถีบฉก
ครับครับ
อืม
เขาสูงด้วยครับสูง
ยกสองมีความอึดอัดนะเห็นนะ
ครับครับมีความเหมือนอยู่
อ่า
มีอาชีพเท่าไหร่ครับวันนี้
2-3 หมื่นได้ครับ
อืม
20,000 30,000ได้
ครับ
วันนี้สุดยอดเลยโชว์ผลงานไฟนี้อยากเจอใครไหมในพิกัดเวทเราที่ชอบ
ก็ ไฟนี้ก็ใหญ่ครับ133
อืม
ต่อย 130 30 31ได้
เวทเราคิดว่าเหมาะสมเท่าไหร่ครับ
อืม
30 31ทำได้นะ
ครับ
อยากขอบคุณใครบ้างครับ
ก็ ขอบคุณ ทีมงานสอเดชพันธ์ด้วยครับผมไปซ้อมนู่นด้วยครับช่วง
อืม
มาเก็บตัวที่นี่
ครับ15 วันหลังครับผมมานี่
15 วัน
ได้เจอพวกใหญ่ๆครับพวกพี่ๆแข็ง
อยากขอบคุณใครอีกครับ
ขอบคุณรองออสครับถึงเขาจะติดภารกิจครับที่ไม่ได้มาครับก็ขอบคุณครับ
เอาบอก FC ไป